โอ้โห
อันนี้คือดูเพื่อนเล่นก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะถึงรอบเรา
อุ้ยสวยมาก ว้าว
สวยมาก
โอ้สวย
สวยมากพี่อิน
ป๊าดประเทศไทยทุกคน ว้าวไทยแลนด์โอ้โห มีเครื่องเล่นที่แบบทันสมัยแล้วก็แบบสูงที่สุดในโลกนะทุกคน
เห็นไหม
<laughs> สู้คือน้อยแท้ <laughs> ยาน <laughs> ไหวบ่เบาตู้ จังใดดีเอาจังใดเอาจังใดดีแบบนี้นะ <laughs> เอาสู้ๆเด้อจังใดก็สู้ๆไปเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ
เพิ่นเฮ็ดให้หรือเฮ็ด
สาวอนก็อยากเห็นคือกันนี่ โอ้โหเป็นกำลังใจให้เด้อ
รีบเลย
สองหนุ่มลาวยูทูบเบอร์ลาวของเฮาเนาะ <laughs> โอ้ยสาวอนก็ลุ้นนำโซ่โซ่กันน้อยแท้ก็ทุกคนเนาะแต่ว่าก็แบบว่า รับประกันอยู่แล้วเนาะ Hello สบายดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะสาวอนจะพาทุกคนไปเบิ่งคลิปที่เสี่ยวทุกคนเสี่ยวแต่สวยเนาะเป็นเครื่องเล่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยที่มีความสูงที่สุดในโลกอาจจะติดอันดับที่3ของโลกก็ว่าได้แล้วอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะคือในคลิปเนาะก็คือจะเป็นบ่าวกิแรงแล้วก็บ่าวตู่ที่เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ลาวเป็นคนแรกที่ได้ขึ้นไปสัมผัสเครื่องเล่นนี้ของประเทศไทยตั้งอยู่ประเทศไทยจะเป็นแนวใดอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อบ่าวกีแรงและก็บ่าวตู่เด้อที่สาวอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้อสาวอนจะขออนุญาตเนาะคัดล็อกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยสาวอนขออนุญาตเนาะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ว้าวไปพร้อมๆกันไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกันเลยทุกคนไปกันเลย let's go โอ้ โอ้ ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สบายดี
FC บอกกิแหลง
บ่าวกิแรงเด้อ
แล้วก็สวัสดี FC ตามภาษาบ่าวตู้คุณดินแฟมิลี่เนาะตอนนี้บ่าวกิแหลงอยู่ที่เอเชียทิกเดอะริเวอร์พอนนะครับก็
โอ้
อยู่ตรงหน้าเครื่องเล่นใหญ่
ใหญ่แฮง
โอ้สกาย
แต่ก็สวย
สวิงเนาะ
สวยมาก
ครั้งแรกเนาะตื่นเต้นมากๆเนาะจะได้ขึ้นไปตรงนี้ก็บอกกิแหลงนะครับกับตามภาษา
เบาตู้
บ่าวตู้จะขึ้นไปทำการ2คนกะมีขาสั่นเลยโอ้ยังมาทันขึ้นซ้ำกะมาถ่ายคลิปวันก่อนนะครับพี่ๆแนะนำนะครับอยากเห็นมุมวิวข้างบน ว่าสวยงามขนาดไหนบอกกิแหลงช่วยไปถ่ายให้พี่ดูหน่อยเพิ่นว่านะครับกะ ขอบคุณนะครับพี่เนทนะครับ จากคนไทยในต่างประเทศนะครับ ที่เพิ่นนะครับ สนับสนุนค่าขึ้นเครื่องครั้งนี้ หรือว่าซื้อตั๋วให้
โอ้โห สุดยอด โชคดีจังเลยทุกคน
ก็ อ๋อ ค่าตั๋วเนาะ ค่าตั๋ว 320 บาท ค่าตั๋ว 320 บาท
อ๋อ 320
ใช่ ต่อหนึ่งท่าน แล้วก็
อ๋อ
ก่อนจะมาขึ้นเนาะ แนะนำให้จองตั๋วผ่านออนไลน์ก่อนเนาะ
อ๋อ
เพื่อจะไม่เสียเวลา เพราะว่าตั๋วเต็มทุกวัน วันนี้ก็เต็มแล้วนี่
อ๋อ
อันนี้เพิ่นก็เอกสารที่เซ็นรองรับ ต้องขึ้นไป อันนี้ก็เป็นชื่อ แล้วก็บ้านเลขที่ แล้วก็เบอร์โทรเนาะ ชื่อ แล้วก็บัตร หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ของบ่าวกิแหล่งเป็นพาสปอร์ตก็ใส่หมายเลขพาสปอร์ตเนาะ
ตื่นเต้นไหมครับ
<laughs> ตื่นเต้นมากเลย พี่ๆ FC ก็รอลุ้นนำกันเนาะ ว่าจะตื่นเต้นขนาดไหนข้างบนนี่
โอ้ย คนที่แฟมิลี่ไม่กล้าขึ้น
ไม่กล้าขึ้นเหรอ
ไปเบิ่งกันทุกคน
ไปเบิ่งข้างบนนำกัน
โอ้ย สาววอนก็ตื่นเต้นนำเด้ โอ้โห
เฮ้ย
ยิ่งใหญ่แฮง
อย่ามาหาว่า กะ
สวย
ขอบคุณมากๆ นะครับ พี่ๆ FC คนไทยที่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าทำคลิปที่เมืองไทยนะครับ จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องเล่นนี้ให้เนาะ
โอ้ย ใจดีแฮง
วันนี้บรรยากาศดีเนาะ
สาววอนก็อยากลองขึ้นเลยเนาะ โอ้ มาลุ้นนำกันเนาะว่าบ่าวกีแลงขึ้นไปจะเป็นแนวใดทุกคน
โอ้ เหมือนจะมีฝนตกปรอยๆ ด้วยนะครับ
โอ้ แต่แบบสถานที่เพิ่นสวยงามเนาะทุกคน เบิ่งแม่ สะอาดแฮง กว้างใหญ่ ว้าว โอ้โห
ตรงทางเข้าอย่างอลังการเลยนะครับ เครื่องเล่นสูงที่สุด
เครื่องเล่นสูงที่สุด
ติดอันดับท็อปของโลกเลยนะครับ เครื่องเล่นนี้นะครับ น่าจะ
โอ้โห
1 ใน 3 ของโลกเลยนะครับ ว้าว สูง 300
ไทยแลนด์
โอ้ สูง 130 กว่าเมตรนะครับ เทียบกับตึก 36 ชั้นเนาะ บรรยากาศ
โอ้ my god อุ้ย
คนเต็มที่นี่เลย
อู้ สวยงามทุกคน คนก็หลายเนาะคุณเนาะ โอ้โห
ฮะ โอ้
เฮ้ย ลุ้น ลุ้นทุกคน
คนเยอะ กล้าขึ้นอยู่บ่ กล้าขึ้นอยู่บ่ ขาสั่นเลย
โอ้โห คันแม่นสาววอนก็ขาสั่นคือกัน
<laughs>
สาวอนเป็นคนที่แบบ
เครื่องเล่นเป็นแบบนี้นะที่นั่งสองที่นะครับพี่ๆสำหรับใครที่อยากมาเล่นเนาะ
กลัวความสูง แต่บ่แน่ใจว่าจะขึ้นได้บ่ ก็อยากขึ้น
เป็น สองที่นะครับสองที่แล้วก็อันนี้เปิดไฟนะครับประเทศไทยคนไทยแทบจะบินไปหาดวงจันทร์ได้เนาะ
ก็อยากลอง โอ้โห
บินได้แล้วนะครับขึ้นไปนี่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับแบบเหมือนสไปเดอร์แมนเลย
<chuckles>
เป็นไงหัวหน้า
ฮะ
เป็นจั่งใดตื่นเต้นแฮงเดี๋ยวนี้
เห็นใบยินยอมกับขาสั่นแล้ว
<laughs> เห็นในย่องกับขาสั่นแล้ว
สอบถาม
อ๋อ ได้เขียนใบยินยอม
โอเค
ปัจจุบันนี้
คักแน่เด้อทุกคน
ขาสั่นไหมก่อนที่จะขึ้น
ก็แบบตื่นเต้นแบบ <laughs> พูดไม่ถูกเนาะแต่ก็ไม่ดูหลายๆคลิปดูหลายๆรอบแล้วที่เครื่องขึ้นก็ไม่น่าจะกลัวเท่าไหร่ไม่น่ากลัวเนาะ สองทุ่มกว่าๆเพิ่นจะเล่นเบาๆเพิ่นเล่นไม่แรงเนาะอันนี้คือดูเพื่อนเล่นก่อนเนาะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวก็จะถึงรอบเรา
โอ้โฮ อุ๊ยสวยมาก
ว้าว
ว้าว
สวยมากนะ
โอ้โฮสวย
สวยมากพี่อิน
ป๊าด ประเทศไทยทุกคน ว้าว ไทยแลนด์ โอ้โฮมีเครื่องเล่นที่แบบทันสมัยแล้วก็แบบสูงที่สุดในโลกเนาะทุกคน
โอ้ เห็นไหมพี่อินเขาจะหมุนแบบไม่เร็วใช่หมุนช้าๆรอบดึกแล้ว
อ๋อ
เพื่อ
เพื่อป้องกันเสียง
เสียง
ฟ้าร้องรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหม
ใช่ ใช่ๆ
โอ้โฮ
ก็เลยหมุนช้าๆไม่แรงมันไม่น่ากลัวเนาะเห็นไหม
อ๋อ
ลงมาแล้วนะแป๊บเดียว
รอบหนึ่งประมาณกี่นาทีไม่รู้
4 นาทีพี่อิน
ประมาณ4 นาที
ใช่
รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ4
ว้าว
นะครับ ตอนนี้นะครับก็
โอ้ ทุกคน
ปล่อย
พลเมืองนิดหนึ่งเนาะ
เฮ้ยน่าตื่นเต้นน่ะ
ไม่น่าจะตกนะครับแค่มีความรู้สึกว่าฝนกำลังจะลง
มันไม่ตกหรอกมันเป็นไปแล้ว
ดูด้านบนนะครับก็จะมีเนี่ยเก็บกล้องก่อนนะครับ
ไป หัวหน้าวันนี้ต่อแถวยาวเลยเนาะ
แม่นๆ
ป้าแต่จองไว้สองทุ่มครึ่งเนาะ
อืม
ไว้สองทุ่มครึ่งอันนี้สองทุ่มครึ่งกว่าๆแล้วแต่เราต้องได้ต่อแถว
อืม
บ่รู้ว่าเขาจองจักทุ่มจักยามแล้วเขามาลัดคิวก่อนหมดแล้ว
หัวหน้าเพิ่นรีบอยากขึ้นแล้ว
ฟ้าวขาสั่นฟ้าวมันแล้ว
<laughs> ขาสั่นให้มันแล้ว
<chuckles>
แบบบรรยากาศเนาะก็
สู้ๆเด้อบ่าวตู่บ่าวกิแลง
ทุกคนก็ ลองมาขึ้นเล่นเบิ่งได้เนาะแต่มันก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
sorry แบบบ่น่ากลัวดอกเนาะเมื่อกี้ขึ้นไปก็บ่เสียงร้องเพราะว่า
<chuckles>
เขาหมุนช้า
รอบดึกเพิ่นจะหมุนช้า
อา
เขากลัวคนรอบข้างที่มีคอนโดมีข้างบ้าน
รอบข้างบ้านอ๋อ
เขารำคาญ
สงสัยอันเปิดหลายวันมาก่อนแล้ว
บางคนก็มีคนแก่บางบ้านมีคนแก่นำ
อืม
นี่ รอยไดโนเสาร์ รอยไดโนเสาร์
นี่ขึ้นแล้ว บ่าวกีแลงกับบ่าวตู่เพิ่นสิขึ้นแล้วเด้อ โอ้ย ลุ้นนำเด้
หรือหมวกไว้ในล็อกเกอร์อย่างปลอดภัยครับ Welcome, Sky Adventurers. You are now boarding Sky Flyers. Before takeoff, please store all loose items such as phones, bags, glasses, and hats in the locker for your safety.
โอ้ ทุกคน
เอ้ย ดู
โซ่คือน้อย
โซ่คือน้อย บ้า
โซ่คือน้อยแท้ <laughs> ย้าน
คนหนึ่งก็เจ้า
ไหวบ่บ่าวตู่ จั่งใดดี เอาจั่งใด เอาจั่งใดดีบัดนี้นะ
คุณแฮร์รี่เนาะ มาดูด้วย
เอาสู้ๆ เด้อ จั่งใดก็สู้ๆ ไปเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ
เพิ่นเฮ็ดให้หรือเฮ็ดเอง
สาววอนก็อยากเห็นคือกันนี่ โอ้โห เป็นกำลังใจให้เด้อ
รีบเลย
สองหนุ่มลาว ยูทูบเบอร์ลาวของเฮาเนาะ <laughs> โอ้ย สาววอนก็ลุ้นนำ โซ่ก็น้อยแท้ก็ทุกคนเนาะ แต่ว่าก็แบบว่าฮับประกันอยู่แล้วเนาะ
ถอดใจ จะถอดจะเปลี่ยนใจ
นี่มีพนักงาน มีเจ้าหน้าที่มาใส่อุปกรณ์แบบนี้ให้เนาะ
นี่ก็มีเซฟตี้เนาะ อ๋อ มีเซฟตี้อย่างดี แล้วก็มีเช็คอีกรอบนึง เช็คสองคน
อ๋อ อิจฉาบ่าวกีแลงกับบ่าวตู่เด้ ได้ขึ้นไปแบบเป็นคนแรกเลย ยูทูบเบอร์
แต่ว่าตอนขึ้นยังบ่รู้ สบาย
ที่ได้ไปสัมผัสเนาะ
แต่ว่าโซ่ไม่เห็น
เคยขึ้นเครื่องบินบ่ บ่ มันบ่ต่างกับเครื่องบินตัวนี่
เนาะ
เนาะ แต่ว่าเคยขึ้นเครื่อง ข้างบนน่าจะงามเนาะ
เดี๋ยวเฮา เดี๋ยวมาเบิ่ง
ลุ้นข้างบนเนาะ ขึ้น
มาลุ้นนำกันว่าทางเทิงจะงามบ่ โอ้
ก็ธรรมดานะเนาะ ครับ ข้างหลังเฮาก็ร้อง
โอ้ สวยมาก วิวสวย ว้าว
ใช่
โอ้โห สวยมาก เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน
โอ้
ว้าว
เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวเนาะ
สวย โอ้โห
โอ้ ลมเย็นมาก
ใช่ใช่
โอ้ย <laughs> มันเป็นตาม่วนเนาะ โอ้สวยมากวิวนะ
อันนี้คือมันหมุนนะครับพี่ๆ อาจจะเห็นวิวหมุนๆนะครับแต่ลมมันแรงเนาะเราติดไมค์ไม่ได้
ลมแรง เขาไม่อนุญาตให้ติดไมค์นะเขาไม่อนุญาต
ใช่ใช่
วิวสวยมาก
โอ้โหวิวสวยมาก
รู้สึกเวียนหัว
อันนี้คือเพื่อนๆ
นี่ขนาดหมุนไม่เร็วเนาะ
ใช่ใช่ใช่หมุนไม่เร็ว
โอ้สวยมาก ว้าว วิวงามแฮงทุกคน
ไม่ โอ้ลูกพี่เรา
สวยสวยสวย
ลูกพี่เรายกโป้เฉย
โอ้
สุดยอดนะครับพี่ๆ เรามาขึ้นกันได้นะครับ
ว้าวสวย เฮ้ย
เห็นหมดเนาะกรุงเทพเห็นหมด
โอ้แต่ว่าเสียวสักหน่อยมันสูงมาก
สวอนมากวิวนะวิวสวยมาก ว้าวไทยแลนด์โอ้
กรีดกันใหญ่
ถ้าสาวอนได้ไปขึ้นเนาะก็สิแบบว้าวไทยแลนด์ทั้งคลิปเลยแหละ
<laughs> ไทยเราเนาะ
เสียวที่ว่ามันสูงไง
ทุกคน
มันลมเนาะวันนี้มันลม
<laughs> เสียงเสียงเขาจะ
โอ้แป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวเลย อันนี้คือบรรยากาศข้างบนนะครับพี่ๆเนาะ
ประมาณ 2 นาที
ถ้าใจไม่ถึงก็ <laughs> อย่าขึ้นมาเนาะ <laughs> จริงๆนะถ้าใจไม่ถึงนี่แบบเลยเนาะ
เนาะ โอ้ยสาวอนก็ อยากสัมผัสแต่ว่า
สวยมากเนาะข้างล่าง
น่าจะเป็นตาย้าน
อันนี้คือตอนลงมานะครับพี่ๆเอเชียที่สวยมากนะ ปาด <laughs> ข้างหลังอะไรนี่กรีดร้องเลย
ว้าว สวยมาก เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา
เสาอ่ะโอ้ยเกือบบอกเนาะ
แบบสวยเลย โอ้โหแบบเสาใหญ่ทุกคน
<laughs> คนข้างล่างเนาะ
โอ้ โอ้ยคักเว้ยทุกคน
โอ้ยอยากกลัวเด้
เป็นแบบ
โอ้ยลงมาจังสั่นแต่ขึ้นไปสั่น
การท้าทายนะทุกคนเนาะมันท้าทายดีมันแบบ
เฮ้ยพี่ตอนขึ้นนี่ไม่สั่นนะแต่ว่าตอนลงมาตอนนี้สั่น
ตอนลง
ตอนขึ้นนี่ไม่รู้จะยังไงแล้ว
แต่มันจะเสียวๆตอน
เสียวร้อนมันขึ้นสูงเนาะ
เราขึ้น เรากลัวตรงนั้นแหละ
วันนี้มันลมด้วยเอาวันนี้มันลมฝนก็ตกไปปล่อยๆเมื่อกี้แล้วเนาะ
เมื่อเครื่องแล่นหยุด กรุณานั่งอยู่กับที่ครับ อย่าปลดเข็มขัดนิรภัยด้วยตนเอง
บอกได้เลย ชุดหน้าขึ้นอีก
และอย่าลุกออกจากที่นั่ง
ขึ้นได้นะขึ้นได้
ขึ้นได้ขึ้น
โปรดรอเจ้าหน้าที่
แต่ว่า
ได้เนาะ
เข้ามาช่วยเหลืออย่างปลอดภัย
ขึ้นไป
ไม่ดีกว่า
ก่อนออกจาก
บอกให้ดีกว่า
ครั้งนี้ครั้งเดียว
พื้นที่
โอ้
ครั้งนี้กัน
ตรวจสอบ
ได้เห็นวิวแล้ว
ของท่าน
อันนี้
ก็พอละเนาะ
เหมือน
When the ride stops,
ขึ้นไปเราเหมือนเป็น ฮีโร่เลยสไปเดอร์แมนเลย
please remain seated. Do not release your safety restraints.
ลอย
ลอยอยู่แบบโอ
Do not leave
้
ลอยอยู่บนอากาศ
your seat. Our attendants will assist you shortly.
แต่ก็ไม่นานแล้ว เนาะประมาณ3 นาทีกว่าๆ
อื
Before leaving,
ม
แบบโอ้ <laughs> น้ำตาจะไหลขึ้นครั้งแรก โอ้ยเนาะ
โอ้ ອຸ້ຍ ທຸກຄົນ ເປັນຕາມ່ວນເປັນຕາມັນອີ່ຫຼີທຸກຄົນເນາະ ເຄື່ອງຫຼິ້ນຂອງປະເທດໄທເນາະທຸກຄົນ ທີ່ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ໆເລີຍທຸກຄົນ ສົດໆເນາະ ຄືແບບມັນເປັນເຄື່ອງຫຼິ້ນທີ່ແບບສູງທີ່ສຸດໃນໂລກເນາະ ຄືບ່າວກີແລງເພິ່ນໄດ້ເວົ້າວ່າ ໜ້າຈະຕິດອັນດັບທີ 3 ຂອງໂລກເລີຍກໍວ່າໄດ້. ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ເຫັນແບບນີ້ສາວອນກໍຢາກລອງຢູ່ ແຕ່ວ່າສາວອນເປັນຄົນທີ່ກົວຄວາມສູງ ແຕ່ວ່າກໍຢາກສຳຜັດ ຢາກເຫັນວິວຫັ້ນນະທຸກຄົນ ວິວຂ້າງລ່າງຂອງປະເທດໄທ ເຫັນວິວແບບແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາແບບສວຍມາກ. ໂອ້ໂຫ ຖ້າສາວອນໄດ້ໄປຂຶ້ນ ໄດ້ໄປສຳຜັດ ສາວອນກໍຈະຕະໂກນວ່າ ວ້າວ ໄທແລນ ທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນສວຍອີ່ຫຼີເນາະ ແລະທີ່ສຳຄັນເຄື່ອງຫຼິ້ນນີ້ກໍແບບທັນສະໄໝເນາະທຸກຄົນ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍຕາມຄລິບເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ສາວອນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນບ່າວກີແລງ ແລ້ວກໍບ່າວຕູເດີ ທີ່ພາເຮົາໄປເບິ່ງວິວແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງມຸມສູງ ພາເຮົາໄປປ່ຽນບັນຍາກາດໃຫ້ໄດ້ເຫັນຫຼາກຫຼາຍມຸມຂອງປະເທດໄທ. ທີ່ສຳຄັນຄືແບບວິວສວຍມາກເນາະ ແລ້ວກໍຕ້ອງຂອບຄຸນພີ່ FC ທີ່ສະໜັບສະໜູນໃຫ້ບ່າວກີແລງ ແລ້ວກໍບ່າວຕູໄດ້ຂຶ້ນໄປເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນທຸກທ່ານໄດ້ເບິ່ງແບບນີ້. ໂດຍສະເພາະສາວອນກໍຢາກເຫັນສິ່ງທີ່ມັນແປກໆໃໝ່ໆ ສິ່ງທີ່ສວຍໆງາມໆຂອງປະເທດໄທເນາະ. ສາວອນກໍຈະຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວອນແດ່ເດີ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈ ຢາກຊັບພອດສາວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວອນ ກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.